ハスクはな、アンズイドゥワイオルユアシュドラ。
触らないでよ。
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโปรยเงินแกะกล่องฉบับเร่งด่วนนะครับผมวันนี้ด้วยความที่ผมติดเกมงอมแงมต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็ บอกเลยว่าช่วงนี้ติดเกมจริงอ่ะแต่ว่ามีคนคอมเมนต์มานะครับผมพยายามอ่านคอมเมนต์ตลอดคือเขาบอกว่า เมื่อไหร่พี่จะแกะน้องเอลิสครับมีเอลิสตัวใหม่อยากให้ผมไปเปย์นะครับผมพยายามเก็บตังค์อยู่นะครับพอดีมีหลายตัวนะครับแต่ว่าน้องเอลิสของผมเนี่ย อยู่ในกล่อง2กล่องแล้วนะครับผมจะแกะตัวหนึ่งก่อนละกันเพราะว่ามีอีกหลายงานมากๆเลยต้องขอโทษจริงๆอย่างที่บอก นะฮะก็ช่วงนี้นอนดึกด้วยนะครับทำหลายๆอย่างด้วยนะครับก็ ไปเริ่มแกะกันเลยครับผม
เอาละครับ
ก็ กล่อง เกือบเต็มหน้าจอเลยอะ โคตาระใหญ่ โอเคครับก็เริ่มแกะกันดีกว่าเนาะ ฮึบ ไอ้ยา ไอ้ยา โอ้ย โอ้โหห่อมาอย่างดีนะครับบอกเลยกล่องใหญ่มากห่อดีมากอ่ะ ไอ้ยา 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 ปุกลุกมากครับผม โอเค แกะดูกันนะครับ อ๋อผมบอกก่อนนะครับอันนี้ผมสั่งจากร้านGET A HOBBY แต่ตอนนี้ เขาเปลี่ยนชื่อใหม่ครับผมเป็น ชื่อร้าน บริษัท Power กาชาจำกัดนะครับก็ยังไงตอนนี้ยังใช้ชื่อเป็น Get a Hobby อยู่ผมดูในโทรศัพท์แล้วเนาะ ก็ถ้ามีอะไรสนใจสามารถสั่งได้นะครับทางร้านเนี่ยก็ บริการดีมากๆนะครับจริงๆผมซื้อสั่งจากร้านนี้มาเนิ่นนานจริงๆนะครับก็ครับ
โอเค
ห่อมาแบบดีสุดๆเลยฮะ ยอมรับในความ bubble bag อะฮะไอ้ bubble <laughs> ไอตัว bubble ฮะ โอ้โห อ่ะ โอเค แล้วของที่เราสั่งไปก็ มาถึงนะครับสั่งไปเนิ่นนานจริงๆดูก่อนว่ามีของแถมของอะไรหรือเปล่านะครับ โอเค
ตัว
เนี่ย มันเป็นของ ภาค Mushoku Tensei Jobless Reincarnation Eris Boreas Greyrat Swimsuit Ver นะครับ ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าผมสั่งมาตั้งแต่เดือนพฤษภาเดือน 5 ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าของมาส่งช่วงประมาณเมษา ปีนี้ของมันใช้เวลาครับช่วงโควิดด้วยอะไรด้วย ซึ่งตัวเนี้ยสเกลของเขา1:7 นะครับ Eris Boreas Greyrat อันเนี้ยเป็น Pre-painted figure นะครับ เป็นสเกลของ KADOKAWA เขาทำนะครับ แล้วก็มีเหมือนจะมี Good Smile Company นะครับ เป็น เหมือน distributed นะครับ เป็นตัว distributed มานะครับ ก็อันเนี้ย ส่วนสูงสเกล1:7 เนี่ยคือประมาณ 250 มิลลิเมตรประมาณ 25 เซนประมาณนั้นนะครับ ก็สูงอยู่ประมาณหนึ่งนะ ตั้งโชว์สวยงามแน่นอนนะครับ รับชมกันเลย แกะกันแล้วนะ ถ้าที่ดูเนี่ย เหมือนผมหาข้อมูลในเว็บตอนนั้นอ่ะ มันราคาสูงประมาณนึงนะครับ ผม หาร้านพีได้ถูกที่สุดแล้วเท่าที่หาได้ตอนนั้นนะครับ เคยเจอตอนนั้นไม่ตอนนี้สิ เจอตอนนี้ประมาณ 5,900 6,000 นะครับ ที่ญี่ปุ่นประมาณ 17,000 เยนกว่าๆนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมพีมาประมาณ 4,800 ราคาดีนะ ดีที่สุดแต่ก็ยังแพงอยู่นะครับ ผมบอกเลย นะฮะอ๋อให้ดูกล่องก่อนแกะแล้วเมื่อกี้ตัดไปแล้วนะครับ นี่ ข้างหน้ากล่องนะครับ ก็จะสีลายฟุบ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 เป็นทะเลนะครับนิดนึงนี่น้องเอลิสนะครับ นี่ด้านข้างกล่องตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด จริงๆในบรรดา figure สาวๆที่ผม สะสมนะครับ ผมว่าจริงๆผมซื้อเอลิสเยอะมากเลยนะ ถ้าเทียบกับน้องคนอื่นนะครับ นี่ นะฮะ ผมซื้อเอลิสเยอะมาก แล้วก็ซื้อของล็อกซี่เยอะเหมือนกันครับ จบอันนี้ ผมขอคิดดูก่อนว่าผมจะต่อเอลิสไหมหรือว่าผมจะไป เปิดของแฟด5นะฮะก็ยังไม่รู้ว่าจะแกะตัวไหนก่อนดี อยากแกะทุกตัวเลยอะแต่ว่า เกมเราก็ติดนะ ช่วงนี้เพิ่งหมดค่าอุปกรณ์เกมไปประมาณนึงเลยครับ <laughs> โอเค ฮึบ ตึ๊บตึ๊บ กลิ่นของใหม่เลยครับ บอกเลยอู้วางไว้ก่อนนะ ปึ๊บ อันนี้ก็ โอเค เขาบอกว่าอย่าให้เด็ก3ขวบถือไว้นะครับ หรือว่าอยู่ใกล้ๆเด็ก3ขวบเพราะมันจะอันตรายสามารถกลืนเข้าไปได้ด้วย แปลว่ามีตัวต่อนะฮะ ขออนุญาตวางกล่องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะแกะแบบมืออาชีพกันหน่อย ก็คือด้านข้างแบบนี้แหละ โอ้ตอนนั้นผมบอกเลยผม ชอบหลังจากดูไอ Mushoku Tensei หรือว่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเนี่ย ดูจบปุ๊บ เอลิสน่ารักอยู่นะครับ ผมก็เลยว่าเอ้ยน่าสนใจ อ่ะ เปิดมาอันแรกนะครับ ดูก่อนเลยครับ สาแก่ใจหรือยังครับที่ เขียนคอมเมนต์ผม <laughs> ให้ผมรีวิวเอลิสก่อนนะครับ ก็ ชุดโดยชุดผ้าคลุมตัวเนี้ย คุ้นๆไหมครับ จริงๆต้องไปดูในอนิเมะผมไม่ spoil นะ แต่ว่าอันเนี้ยมีในชุดนี้นะครับ เฉพาะตัวผ้าคลุมเนี่ยมีในอนิเมะแน่นอนนะครับ โอเค ถอดทีละส่วนนะครับ มันคือที่สุดของที่สุดแล้ว สูงสุดของการ ทำงานนะครับ ก็คือ ซื้อของที่เราชอบแล้วเอามานั่งดูพินิจพิจารณานะครับ โอเค ฮึบ เหมือนมันจะขยับไม่ได้ มันขยับได้แต่ผมไม่กล้าขยับอ่ะ ปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกันครับ เพราะมันสวยในตัวของมันอยู่แล้ว ถามว่าเก็บรายละเอียดดีไหม ผมบอกเลยว่าดีมากๆครับ <laughs> คือดีอ่ะดี เพราะว่า ผมยังไม่เห็น เขาเรียกว่าการลงสีที่ ออกมาจากลายตรงนี้เลยครับ ทั้งรองเท้า ถุงเท้า นะครับ ชุดอะไรต่างๆนะครับ โอเคอะ โอเคเลยครับ อาจจะเห็นนิดนึงคือเส้นตรงขอบเสื้อนิดหน่อยนะครับ นี่ เส้นตรงขอบเสื้อนิดหน่อย ให้ดูตรงนี้นะครับ เส้นขอบเสื้ออาจจะไม่ต่อกันนิดหน่อยครับ นะฮะแต่ถามว่าใช้ได้ไหมโอ้อันนี้ก็สุดยอดมากนะครับ ดูไม่เห็นเลย ที่ผมชอบเลยนะครับ ไม่ใช่ชุดบิกินี่ที่เอลิสใส่ครับ แต่ว่า นะครับ ถ้าใครดูในอนิเมะเนี่ย ที่คาดผมของเขาครับ นะมันเก็บรายละเอียดดีอะโอเคเลยครับ ผมว่าใช้ได้เลยอะนะฮะ โอเค อ่ะ วางไว้ก่อน เราเพลิดเพลินกันเยอะไปแล้วฮะ ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะ โอเค อันต่อมา ตอนแรกคิดว่าฐานมันจะหนักนะครับ ฐานไม่หนัก นะครับ น่ารักกรุบกริบสวยงามนะฮะ ทะเลทะเลเลยครับผม มีเขียนอะไรไหมเอ่ย ส่วนมากพวกนี้ made in China นะครับ แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่น แต่สีมันออกจะขาวๆมองยากครับผม อยู่ข้างหลังนี้นะครับ ใครมองเห็นก็ลองดูแล้วกันนะครับ แวบๆนิดนึง ปุ๊บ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 นะฮะ ดูด้านนี้ดีกว่า นะฮะ น่ารักกว่าเยอะนะครับ โอเค อุปกรณ์เราจะมี 3 อย่างนะครับ เท่าที่เห็น อันนี้อีกอันนึงนะครับ ก็ อันนี้คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นขาตั้งครับผม ขนาดโดยการตัดซะเลย โอเค โอเค วางไว้นี่ก่อน ครบหมดแล้วครับผม เดี๋ยวจะประกอบกัน นะฮะ อันนี้ วัสดุเขาเป็น PVC ABS นะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ส่วนสูงเมื่อกี้ผมบอกเป็นมิลลิเมตร อันนี้ผมไปดูมา 9.8 อินช์นะครับ ก็คือ250 มิลลิเมตรนะครับ หรือประมาณ 25 เซนที่เมื่อกี้ผมดูไว้เนาะ นะครับ โอเค เริ่มประกอบกันดีกว่าครับ ตึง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  คือด้านนี้ อันนี้คือ ตึ๊บ <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับผม ประกอบกันง่ายหน่อยนะครับ ก็ให้ดูอันนี้นิดนึงโอเค เต็มหน้าจอเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบๆ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูกันเลยครับผม เป็นยังไงกันครับ ถูกใจไหมครับสำหรับน้องเอลิสนะครับ ก็ อยู่กับพร้อมกล่องเลยแล้วกัน น้องจะได้ไม่เหงา ฮึบ นะฮะ ของCA Worker Good Smile Company นะครับ KADOKAWA นะครับ ถูกใจกันไหมครับ ผมให้คะแนนนะครับ ผมบอกเลยนะสำหรับน้องเมื่อกี้ที่ผมเปิดดูคือ ด้วยราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ การเก็บงานถือว่าโอเคเลยอะผมรับได้เลยเยี่ยมเลย นะครับ ผมให้9เต็ม10สำหรับผมนะ เพราะว่า คือ ไอตัวฐานอะสีสวยน่ารักประมาณนึงตอนแรกผมดูด้วยฐานเลยครับ ที่ผมเลือกซื้อเลยนะฐานก่อนเลยครับ เพราะว่าสวยแต่ว่ามันเบา นะพอจับแล้วมันเบาเลยฮะ อันเนี้ยตัวของน้องเขา ที่เราเห็นกันไปรอบๆอะครับ คือ มันเนียนมากอะมันเนียนดีจริงๆนะครับ ไม่มีพวกรอยดำๆรอยแตกหรือว่าเขาเรียกว่ารอยลงสีครับ เหมือนตัวที่แล้วที่ผมให้ดูของน้องอาเนียเนี่ย อันนี้คือแบบโอเคเลยอะตรงใช้ได้เลยครับ แล้วก็หน้าตาคาวาอี้สุดๆนะครับ เป็นน้องเอลิสนะฮะจริงๆนะครับ โอเค ก็ นะครับ จบกันไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่คอยติดตาม ขอบคุณที่คอยกระตุ้นผมนะครับ ผม จะพยายามอัดให้เร็วขึ้นกว่าเดิมถ้าเป็นไปได้นะครับ พอดีอย่างที่บอกขออภัยจริงๆครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ตัวต่อไปเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าเป็นตัวไหนคือของเต็มห้องเหมือนเดิมนะครับ แต่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับโดนคุณแม่ดุแล้วนะครับ โอเค ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe Bankkun Channel รายการโปรยเงินแกะกล่อง แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีนะครับ ใน episode ถัดไปนะครับ episode นี้เร่งด่วนมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ